สวัสดีครับอยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามนะครับ โอ้ พากันไม่พักเที่ยงเลยบ่ดิ โอ้ ทำงานกันต่อนะครับเนี่ยนะ ไม่พักไม่ จุดไม่หย่อนเลยนะ โอ้รถปูนก็มา มาอีกแล้ว ให้ผมพักจนครึ่งวันแล้ว <laughs> ไม่ขยับไม่เคลื่อน เมื่อวานก็ฝนตก ล้างรถอย่างสะอาดก็มาเละตุ้มเป๊ะ โอ้ย ยูดี โอ้ เมื่อ เมื่อคืนก็ มีอุบัติเหตุ รถ กระบะขนผักรถเก๋ง แล้วก็มอไซค์ มีคนบาดเจ็บสองรายนะครับ เมื่อเมื่อคืนฝนก็ตกด้วยนะครับน่าจะชนกันตอนที่ฝนตกแรงนะครับ ที่ว่าผมนั่งอยู่ตรงป้อมยาม ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ ก็ ได้ยินเสียงรถ กู้ภัย หรือว่ากู้ชีพ เปิดเสียงหวอมา ดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับมากันหลายคัน แล้วก็ ลองเดินออกไปดูว่ามีอุบัติเหตุตรงไหน ที่ไหนได้ก็ข้างหน้า ไซต์งาน ที่ทำ นี่เอง ก็ เป็นรถ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับ ที่ชนเพราะว่าขับรถ ประมาณ ความเร็วประมาณ ห้าสิบสี่สิบ นะครับ ก็มี รถกระบะ ที่น่าจะจอดอยู่ข้างทางแหละ ถอย เลยเบรกกระทันหันถนนลื่น เลยก็ชนกันนะครับ ก็เมื่อวานก็โดนอีก โอ้ไอเราถ่าย ของเราอยู่ดีๆนะก็มี ตำรวจท่านหนึ่งเขาว่าถ่าย ถ่ายทำไรเอาผมก็ถ่าย ถ่ายให้ คนสัญจรไปมา ที่ว่าขับรถแบบ ความปลอดภัยโอ้ระมัดระวัง นะครับว่า ตรงไหนมีอุบัติเหตุหรือว่า ยังไงมีอุบัติเหตุหรือว่า ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ก็ถ้าผมพูดอะไรผิด ไปหรือว่าไม่ดี ก็ต้องขออภัย นะครับคือผมพูดไม่ค่อยเก่ง สักเท่าไหร่ โอ้ อ้าวลืมปิดประตูแล้วนี่ ไม่รู้ว่าจะกลัวไปทำอะไรเนาะ คนเรา เขาถ่ายก็เรื่องของเขา ไม่ใช่ว่าตัวเอง เป็นข้าราชการแล้วมาข่มเหงประชาชนอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าคุณทำผิดอะไรหรือเปล่าถึงคุณกลัวคุณไม่อยากให้ถ่าย โอ้ หน้างานโดยรวม มุงหลังคาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ฝั่งหนึ่ง ฝั่งนู้นยังไม่ ถึงไหน สมบัติย่าเราก็รอตามเคยครับ คนขับก็รอด้วยนะ คนขับเนี่ย ไม่ใช่ย่อย โอ้ มาทำงานแต่เช้าเลย เห็นเขาวิ่งตั้งแต่หกโมงเลยนะครับ เห็นพนักงานมารอตั้งแต่ ตี ตีสองตีสามตีสามนี่แหละนะครับ โอ้สุดยอดเลย ก็ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ เคลียร์กลบนะครับ เห็นเขาว่าเริ่มงาน วันที่หนึ่งเมษา วันที่หนึ่งเมษายนนะครับจะเริ่มงานอีกที ผมก็ อยู่น่าจะได้อยู่นี่ตลอด ไม่ได้โดนเขาตัดนะครับ โอ้ ดินเหลืออีกเยอะเลยที่ต้องเท ต้องถม นี่นะครับด้านข้าง อีกเยอะ ฝั่งนี้ก็เทยังไม่ไม่เต็ม พูดถึงจะจะตัดรถผมคง น่าจะไม่ได้ตัดนะครับ อยู่กันยาวๆ เก็บได้ลวดเชื่อม โอ้เหล็ก นี่ ลวดเชื่อมเยอะมากเลยครับเดินเก็บ แตกหักแล้ว ลวดเชื่อม เราก็ ไม่ได้ทำน่าจะให้ทำโอช่วงตอนเย็น บางทีก็ ไม่ได้ทำโอเลยนะครับ ก็จอด ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ